กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ลิงกับผมก็จะมารีวิว Battle Pass Season เจ็ด กับ Battle Pass Eternal Ghost เอาละเราก็มาดูดีกว่าว่าสำหรับ Battle Pass นี้ที่หลายคนรอคอยผมในส่วนของรางวัลต่างๆ ที่จะแจกให้จะมีอะไรบ้างแล้วก็น่าสนใจขนาดไหน เราก็มาดูกันเลย โดยจากในทีมหลักของซีซั่นนี้ผมถึงชื่อจะบอกว่า Eternal Ghost นะผม แต่ว่าภายใน Battle Pass หลักๆเนี่ย ก็จะเป็นทีมของการแข่งขันโอลิมปิกเกมที่กำลังแข่งอยู่ในโลกจริงนะตอนนี้ เพราะฉะนั้นตัวละครนะผมสีมันก็เลยจะ อืม อย่างที่บอกว่าโอลิมปิกนะ สีมันก็จะแบบเอกลักษณ์เฉพาะตัวผมแปนๆนิดนึง อ่า ก็ถือว่าเป็นสไตล์กีฬากีฬาดี อ่า ใครชอบสไตล์กีฬาก็ถือว่าโอเคนะ อ่า โดยเฉพาะพวก skin แล้วก็กิมมิคต่างๆของตัวทีมเนี่ย มันก็จะมีการผสมผสานนะผม พวกกีฬากีฬาเนี่ยเข้าไปในอุปกรณ์แล้วก็อาวุธปืนต่างๆให้ด้วยนะ ในส่วนของราคาของ Battle Pass ภายในซีซั่นนี้ผมเหมือนเดิมมีตัวปกติ สี่ร้อยสี่สิบ อ่า แล้วก็ตัวพรีเมียมมาผม เก้าร้อยหกสิบ ซึ่งก็จะมีของรางวัลแบบพิเศษเพิ่มขึ้นเข้ามาให้กับเพื่อนๆด้วยผม อย่างเช่นตัวนวมลายแบบว่า อื้อหือ ก็ดูเป็นแบบ คอลเลคชัน limited ดีนะ อ่า พวกโดดร่ม อ่า โปรไฟล์ อวตาร กรอบรูป emote calling card ต่างๆ ที่จะเป็น limited ให้เฉพาะคนที่ซื้อแบบ เก้าร้อยหกสิบ อ่า สำหรับพี่ลิงครับผม ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะผมอยากจะเก็บแบบคอลเลคชันพิเศษที่ไม่มีวนกลับมาแล้วก็ เก้าร้อยหกสิบ คุ้มกว่าแน่นอน แต่เกิดว่าเพื่อนๆสายงบน้อย อ่า สี่ร้อยสี่สิบ ก็เพียงพอต่อการใช้งานในการเปิดหาแล้วผมก็อยู่ที่เพื่อนแล้วว่าจะเลือกแบบไหนนะ อ่า โดยของรางวัลแรกเมื่อปลดล็อกครับผม ตัวละครตัวใหม่ผมชุดสีแดงแรงฤทธิ์ อ่า ชุดบาสเกตบอลผมกับตัวละคร Deadman Player หาดูก็รู้เลยผมนี่มันเอิ่มชัดเจนนะ บาสเกตบอลนะ เฟี้ยวจัด อ่า ใครชอบสไตล์กีฬากีฬาอยู่แล้วผมก็อย่างที่บอกว่าชอบแน่นอนทีมซีซั่นนี้ อ่า ชิ้นถัดมากับ skin อันใหม่ล่าสุดครับผม อันนี้ก็จะเป็นของปืน Swift Blade เอ็กซ์ เก้า ผสมผสานนะผมระหว่าง อืม เบสบอลใช่ไหม ใช่ใช่ปืนเบสบอลผม ที่มันเป็นอารมณ์แบบ อ่า เครื่องฝึกซ้อมยิงเบสบอลใช่ไหม อ่า ที่เป็นเครื่องยิงอัตโนมัติ อันนี้ก็จะมาใส่กับตัวผสมผสมผสานเข้ามา ตอนแรกนึกว่าเป็นมอเตอร์ไซค์นะ เออ ก็ดูแปลกตาดีเหมือนกัน เป็น skin ที่แปลกๆ น่าเก็บน่าสะสม อ่า ของเสริมอื่นๆทั่วไป Calling Card นะผมเริ่ม Legendary อ่าโปรไฟล์อ่า อวตารกรอบรูปต่างๆอ่าอีกหนึ่ง skin ว่าที่เป็นของ limited ที่ผมน่าสนใจก็คือ ไอ ซี อาร์ Van นะผม อันนี้ก็แบดมินตันอ่าผสมผสานแบบเป็นตัวตะข่ายได้ตีนะ เป็นตัวพันท้ายอ่าตรงกลางก็เป็นตัวลูกครับผม แล้วก็ตัวซอมแม็กซี่ก็เป็นตัวลูกกระสุน ก็ถือ อืม มันอาจจะดูแปลกๆ ตัวจี๊ดๆนะ ก็ถือว่าเฟี้ยวดี อ่าอันต่อมาผม อันนี้น่าจะเป็น อเมริกันเบสบอล อ่า Warrior ก็ดูโอ้ยสวยนะ เอาจริงถามว่าสวยไหมก็สวยนะ กล้ามแบบว่าโหบึกบึนจัดๆนี่บอกเลยว่าเท่ๆ แต่ก็ใช้ทีนึงก็ยอมรับว่าเด่นนิดนึงนะ เสื้อนี่คือสีปี๊ดมาก อ่าถัดมาอันนี้ก็จะเป็นของพวก limited แล้วผมสำหรับคนที่เติมแพ็คพิเศษอีก ห้า ชิ้นด้วยกัน ถัดมาในส่วนของเลเวลอื่นๆนะผมที่น่าสนใจใน Battle Pass เลเวลสิบสี่ ปลดล็อกในส่วนของอุปกรณ์เสริมตัวใหม่อ่า Staff Run นะผม อันนี้ก็เดี๋ยวจะมีในส่วนของ gameplay แยกไว้ด้วยผมกับอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งที่อ่าเพื่อนๆสามารถปลดล็อกได้ครับผมในส่วนของร้านค้าอีเวนต์ โดยสำหรับอีกชิ้นเนี่ยสามารถหาซื้อได้ในหน้าต่างของ Challenge เอช คิว ครับผมอ่าก็จะเป็นชิ้นนี้เลยอ่า perk สีเขียวตัวใหม่ ลด damage นะผมจากกระสุนที่ได้รับ สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเพื่อนๆทำการวิ่งเป็นระยะเวลา สอง วินาทีอ่าก็คือจะเอฟเฟกต์ไม่ทำงานเมื่อสไลด์หรือว่าทำการกระโดดก็ดูแบบ น่าสนใจดีอ่าก็เดี๋ยวลองไปทดสอบ test กันอีกทีหนึ่งในคลิปถัดไปแล้วกันนะ อ่าอีกหนึ่งชิ้นที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะผมกับ skin ยู เอ วี ครับผมแบบฟรีๆเพียงแค่เพื่อนๆเก็บสะสมแต้มหัวกะโหลกสิบแต้มก็แลกไปได้เลยนะ อ่าเรเวลสิบห้าผมกรอบรูปโปรไฟล์ประจำซีซั่นนี้อ่าสิบเจ็ดก็ยังมีการแจก ซี พี วน สี่ร้อยสี่สิบ ให้ไปเปิดในซีซั่นหน้าได้เหมือนเดิม เลเวลยี่สิบ กับ skin ปืน บี วาย สิบห้า Red Racing อันนี้ก็น่าจะเป็นการแข่งขันอืมความเร็วสักอย่างอันนี้ดูไม่ออกจริงไงยอมรับเลยครับผม ยี่สิบเอ็ดครับผมหลายคนรอกันอยู่ก็คือปืนใหม่ iso สาย เอส เอ็ม จี อันนี้ถ้าจะถามว่าดีหรือเปล่า เดี๋ยวพี่ลิงไปทดสอบในคลิปหน้าแล้วกันนะ ก็ถือว่าดูน่าสนใจดีสำหรับปืนใหม่นะ ยี่สิบห้า ผมอวตารโปรไฟล์ใหม่อ่ะประจำซีซั่นนี้ผมก็เป็นสไตล์กีฬาอ่ะตีไม้เบสบอล ยี่สิบสี่ อ่ะกระเป๋า racing ประจำซีซั่นนี้ สามสิบครับผมตัวละครปาร์คอ่าในชุดที่เป็นแบบสีเหลืองอบอกเลยว่าสวยแต่เอาไปเล่นจริงต้องยอมรับเลยว่าเป้าเด่นเหมือนกันนะ <laughs> ก็ระวังด้วยนิดนึงครับผมสำหรับคนที่ใช้ skin ตัวนี้ สามสิบเก้าผมอ่า calling card เชน แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยก็จะเป็น skin ของปืน Hades ตัดมาอีกทีนึงเลยเนี่ยก็อยู่ที่เลเวลห้าสิบเลยผมกับตัวละครเบคอ่าชุดสีเขียวที่บอกเลยว่าอันนี้ก็จี๊ดเหมือนกัน จี๊ดแสบตามากเป้านี่เด่นแต่ไกลเลย อ่ากับ skin ของปืน iso ที่อยู่ในคลาสระดับ Epic ทางฝั่งของ Battle Pass อัปเกรดนะผม Ground Force อ่าก็เหมือนเดิมจะมีของรางวัลเพิ่มขึ้นเข้ามาอ่ายกตัวอย่างเช่น ชิ้นแรกเลยผมตัวละครวากัสอ่าในทีมชุดนักแข่ง racing skin นะผมปืน พี ดี ดับเบิลยู ห้าเจ็ด แล้วก็ตามด้วยกระเป๋าลายใหม่อ่าที่เหลือก็เป็นพวกของพิเศษเหมือนเดิมนะอ่าพวกสิทธิพิเศษต่างๆ อี เอ็กซ์ พี คูณ บัตรในส่วนของอ่าบัตรทองบัตรม่วงอ่าแล้วก็การเปิดเคปลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมก็แนะนำถ้าเกิดว่าใครที่มี ซี พี เหลือๆอ่าเปิดสุ่มอันนี้สำหรับคนที่เปิดพวก กล่องในแต่ละซีซั่นอยู่แล้วซึ่งกล่องซีซั่นนี้เนี่ยก็มีหลายอันที่ค่อนข้างน่าเปิดนะผมก็แนะนำให้เปิดนะเพราะว่ามันจะถูกกว่าปกตินั่นเองนะ ในส่วนของเนื้อหาการอัปเดตอีเวนต์ต่างๆครับผมตอนนี้ก็เริ่มทยอยทยอยปล่อยมาแล้วอ่าอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยก็จะมีกิจกรรมครับผมอีเวนต์ยอดนักโดด <laughs> ดังโดรนโอเคชื่อภาษาไทยแปลแปลกมากก็จะเป็นโหมด arcade ใหม่ให้เพื่อนๆได้เล่นกันนะผมรวมถึง อีเวนต์อ่าค่าร้านค้าใหม่อ่านี่ก็พูดไปแล้วผมหลายๆอย่างก็จะมี skin สวยเหมือนกันคือตัว แอล เค ยี่สิบสี่ ครับผมฮีท อ่าเฟียวตัวละคร Electric พี เอ็ม ซี อ่าที่เป็นสีแดงผมว่าว้าวอันนี้เฟี้ยวนะเฟี้ยวอยู่เฟี้ยวอยู่แล้วก็ เค เอ็น สี่สี่ อ่าในส่วนของพวก Raw Legendary ผมก็จะมีตัวละครสาวๆในชุดกีฬาให้เพื่อนๆได้เก็บสะสมกันบ้างครับผมอย่างเช่น iso Legend ตัว เอ เค หนึ่งหนึ่งเจ็ด ที่ตัว top hit ใน meta ของโหมด Battle Royale อยู่แล้วนะ หรือ skin อ่า Return นะผม เอ เค สี่เจ็ด Mystique ก็จะกลับมาด้วยในซีซั่นนี้แต่เกิดว่าอันที่คนรอคอยมากที่สุดก็แน่นอนอยู่แล้วผมเป็น skin ของ Ghost Mystique ที่มาพร้อมกับ เค เอ็น สี่สี่ Class Legendary อันนี้ก็บอกเลยว่าน่าจะอัปเดตเข้ามาประมาณช่วงวันที่สามนี้ผมก็คือวันเสาร์นี้อีกประมาณสองวันนะอ่ะก็จะอัปเดตมาแล้วใครสนใจอยากรู้ว่าเออ skin Ghost เป็นไงก็ไปดูคลิปข่าวพี่ลิงได้ผมทำไปแล้วรีวิวแบบละเอียดเลยสำหรับตัว Ghost นะก็เดี๋ยวจะมารีวิวแบบตัวเต็มเวอร์ชันเต็มอีกทีหนึ่งวันเสาร์อีกทีแล้วก็ Battle Pass Vault Return นะผมเป็นซีซั่น Sunness and Burnet อ่าของ rare ซีซั่นนี้เนี่ยก็จะเป็นพวกตัวละครผมในทีมที่เป็น คาวบอย อ่า ก็อาจจะเป็นซีซั่นเก่าๆนะใครที่แบบเป็นผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งกลับมาเล่นนะผมก็แนะนำเลยห้ามพลาดอ่ะเพราะว่าของรางวัลนี้ก็คือมีเด็ดๆอยู่หลายชิ้นเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นตัวละครที่แบบสกายล่าชุดคาวบอยหรือ skin พวก Mark เอ็ม เค ทู อะไรพวกนี้อ่า skin ปืนต่างๆที่บอกเลยว่าได้ใช้แน่นอนนะ แล้วก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับการรีวิว Battle Pass Season ที่เจ็ดนี้ผมอ่าก่อนจากกันไปเหมือนเดิม Event ซี พี คูณสองยังมีอยู่นะใครที่ยังไม่เติมแนะนำว่าอย่าลืมรีบจัดนะผมเพราะว่าโกจะมาแล้ว เพราะฉะนั้นเหลือเวลาอีกประมาณหกวันนะอ่าใครไม่จัดก็จัดให้เรียบร้อยซะแล้วผมเพราะว่าไม่รู้ว่าอีกทีนึงกว่ามันจะมาคูณสองเนี่ยจะมาเมื่อไหร่นะจัดแล้วก็บอกเลยว่ามี ซี พี ฉ่ำๆไว้เปิดหาแน่นอนถึงจะเกลือก็ยังเปิดได้ในราคาที่เบาๆนะแล้วเพื่อนๆคิดเห็นบ้างเกี่ยวกับซีซั่นนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่กันได้ที่ใต้ description นั่นเองนะและสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้าชมผมก็ไปแล้วปิ๊บปิ๊บ